ก็เล่นเย็นไปละ
เพิ่นเปลี่ยนเสาไฟจ้ะพี่น้อง เบิดมื้อมื้อนี้เพิ่นว่าประกาศบอกเมื่อวานนี่
มือหอดบ่ายสามมูละ
ฮอดบ่าย 3ว่าซั่นยายเราว่า ตลอดเส้นนะคะตลอดแนวเลยไปพูน ย้ายสายไฟให้ย้ายเสาไฟให้มันลง อัน ลงเขตระหว่างตึกจังซี่แหมค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนพุ่นบางเสามันก็ไปอยู่กลางบ้านเขาเนาะ มันก็เบิ่งบ่งามจังร้านนี่จังร้านเจ๊หมวยนี่ร้านตึกดำๆนี่ เสาไฟมันไปอยู่กลางบ้านมันบ่อยู่ตามแนวเขต มัน ปกติแนวเขตมันจะต้องเป็นเสาเป็นเสาเมื่อล่ะแต่ว่าเสาไฟเสาเนี่ยมันอยู่กลางห้อง <laughs> เขาก็เลยได้ย้ายพอดี
สวัสดีจ้า
ร้านเจ๊หมวยร้านเพิ่นอันเฮ็ดเรื่องให้ย้ายเพิ่นก็เลยจันย้ายเบิดให้มันเข้าล็อกกันเบิดซุห้อง
ไม่เป็นไร จะเป็นอะไรไปแหม
ว่างใดนั่นเสานี่น่ะพี่น้อง
วันนี้ไปไหมอ่ะ ไปอยู่
เมื่อวานนี่ มันเอ็นก็นึกว่ามันเขาเจ้าสิเฮ็ดเสาไฟเอ็นคือจังเมืองนอกมีหอเอ็น แต่ว่ากะเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วตรงดิก
ส่งใจ ไม่ไปอยู่ช่วงเท่าแก่กลับเมืองจีนนี่แหละหรอกว่าเท่าแก่กลับมาก็ไปเหมือนเดิม
ก่อน โอ้ยคนเฮ็ดงานเนาะ ตากแดดฮ้อนอยู่แมบๆอยู่ เพิ่นก็เก่งเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> มาเฝ้าร้านให้ลูกชายแหมเจ้าแม่ก็มาเฝ้าร้านให้ลูกสิคะ
สูงกระดอจังไดเพิ่นจังกล้าขึ้น
<laughs>
พุ่นน่ะ
ไม่ช่วงนี้ลูกเขาก็ให้ลาให้ออกจากงานเขาก็ยังไม่ออกไม่ได้อ่ะก็ต้องมาดูแล
แต่ละคนอยู่ปลายเสาไฟเพิ่นสูงสูงเด้พี่น้องเสาใหญ่เด้บ่แม่นเสาน้อย
ก็ไปกรุงเทพบ้างอ่ะพี่ไปกรุงเทพไปดูแลบ้านนายก็กลับมาใจไม่พอ
เขาเจ้าดึงสายเฮ็ดหยัง
แล้วมันก็น่ากลัวนะกรุงเทพโควิดอ่ะ บ้างปกติหนูก็ไปรับจ็อบเลย
ป๊าดมีตั้งหลายชุดเด้พี่น้องคือสิแม่นเอามาเบิดโคราชละมั้งเนี่ย
ไปรับจ็อบเลย
ป๊าดมีตั้งหลายชุดหลายจุดซอยกันเฮ็ดมันสิได้แล้วเร็วมันสิทันเพิ่นจะต้องทำให้เสร็จภายในบ่าย 3 นี่น่ะเนาะทั้งหมดน่ะเนาะ
อ๋อยังไม่กลับนู่นเดือนเก้านู่น
เพราะว่ามันสิเลทไปเป็นมื้ออื่นบ่ได้ถ้าไปเป็นมื้ออื่นไทบ้านก็สิเดือดร้อน
หนูก็อยู่โคราชหนูโทรหาอยู่โคราชหนูส่งใจไป พลัง
พี่น้องเบิ่ง
ฮะ เอ้าทำไมเงียบจีเรียวันนี้24ออกไปไล่ประยุทธ์ไม่ใช่เหรอ ก็ออกไปไล่ประยุทธ์กันไม่ใช่เหรอวันนี้ ฮะ ฮัลโหล เอ้ยก็เอาให้มัน
สิรอ จีบผู้บ่าวไฟฟ้าก่อนนะพี่น้องผู้บ่าวเฒ่า หาได้ผัวไฟฟ้า <laughs> สิได้บ่ต้องเฮ็ด <coughs> สิได้บ่ต้องเฮ็ดผมขี้คร้าน
ไม่หรอกพี่ นั่งอยู่มันไฟดับ อะไรเน็ตไม่มี ไฟดับจาก2 โมง ของหนูของหนู ของหนูของหนู เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดีแก้เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดี
บ่มีไฟก็รู้สึกบ่ดีคือกันเด้เนาะพี่น้องเนาะเคยเล่นเน็ตเคยใช้ Wi-Fi เคยเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ พอบ่มีเน็ตมื้อหนึ่งโอ้ยจักสิเฮ็ดอิหยังบ่มีแนวเฮ็ดเด้พี่น้อง
นั่งเล่นบักเก็บกันเข้ามา
ได้แต่นั่งได้แต่นอนอยู่ซาดนี่ล่ะ
ได้ยินบ่
อิหยังสิ
นั่งเล่นบักเก็บกันไฟดับอะ
ไม่มาเว้าเป็นตาหน่ายแท้
เอาบักเก็บมาเล่นกันนะ
จั่งใดสิเล่นเป็น
เอาหินหาลูกก็เล่นบักเก็บกันก็นะ
โอ้เนาะ ก็ยังว่าสิจีบผู้บ่าวไฟฟ้า
เอาจีบกันจีบให้มันได้
ฮัลโหล
ฮัลโหลเสียส้มบ้างค่ะ
พุ่นน่ะมีแต่คนหล่อๆพุ่นน่ะ
รอเขาก็มีเมียแล้วเราจะไปหาจีบ
เอามีเมียก็สร้างแล้วบ่ได้จีบเมียเพิ่น
เมียเขาสิมายืนด่าค้ำแอวด่าอยู่นี่โอ๊ยขี้คร้านเป็นกรรมการ
มีเมียก็สร้างเพิ่นแล้วเนาะทราบว่าบ่สิจีบเอาผัวเพิ่นนี่
นี่มันยังค้ำแอวแท้แน่ มึงจีบผัวกูดิปฏิว่าโอ๊ย
โอ้ยก็อยากไปซอยเจ้าก็อยากไปซอยเจ้าเฮ็ดก็อยากไปซอยเจ้า ซักเสื้อซักผ้านี่ล่ะเฮ็ดทำเอาหงอาหารก็ว่าซั่นตัว
ดิ
เออ
ว้าย มาสร้างว่าจะสั้นกันบัดนี้
นอพ่อใหญ่ <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะแม่พ่อใหญ่น่ะอยู่เทิงสูงพุ่นน่ะแม่ยาย
ฮะ
พุ่นน่ะเทิงเสาพุ่นน่ะ
ร่างเราเราเป็นลิง
แล้วข่อยมักพ่อใหญ่อยู่เทิงเสาล่ะแล้วเป็นตะปีนบักพร้าวเก่ง
สัตว์พอเราเป็นลิง
โอ้ยเนาะ
เราบ่ย่านความสูงเนาะเธอ
เมียนเจ้าย่านบ่ย้ายความสูง
อ๋อ
เด้ โอ้แววย่านว่ะ
สิย่านได้หยังใจกี้ขึ้นอันต้นบักอันม่วงเล่นนอนกันอยู่ไหม
แม่นบ่
แม่น
เอ้าคันต้นบักม่วงต้นไม้น้อยๆนึงมันก็บ่สูงแต่ว่าคันขึ้นไปถึงตึก4ชั้น5ชั้นก็ไปแววสูงแววย่านเด้
บ่แต่บ้านนายใส่สั้น30กูก็
นั่นแล้วคันแม่นแววโอ้ยแววย่านขึ้นบ่ได้ดอก
โอ้ยจะไปย่านอีหยังคือนอน
อัน อยู่ข้างในอ่ะข้างในบ้านเขามันมีกระจกอันรีบกระจกเนาะ
เออเออ
สามชั้นสี่ชั้นนี่กดรีบกระจกไปแววนักขี่กระเดียมย่าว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 อยู่ย่าน
ที่
เออย่านเป็นคนย่านความสูงมาแต่ไหนแต่ไร
ผู้ใดโทรมาอีกเนาะเราจะที่เบิ่งของไหนนะ
โอ้ยผู้ใดโทรมากับกดรับเขาแน่เนาะ โอ้ย เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อจ้ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก ส่งข่าวว่ามื้อนี้อันแววอาจสิหายไป อาจสิบ่ได้ไปหาหมู่ อาจสิบ่ได้ไปคอมเมนต์ เพราะว่าไฟดับจ้ะ ไฟดับ
เจ๊ ไฟดับ
ไฟดับเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
โคราชอะ
ก็สิได้อัน นั่งแน่นอนแน่หลับไปแน่อยู่ส่ำนี้ล่ะ กาแฟก็ได้ต้มแก๊สกินเอา หม้อข้าวยังบ่ทันได้หุงอยู่ ซุมบ้านตรงข้ามก็จักว่าหนีไปไส ไปก็บ่เอิ้นเฮาเด้
อ้าว ก็ว่าไป
ไปเที่ยวห้างก็บ่รู้จักเอิ้นเฮา บ่รู้จักชวนเฮา กลับมานี่แหละสิขีกประกอบมาเนาะพี่น้องเนาะ
เขาก็ไปหลายคน แต่ว่าหนูไปไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีใครดูร้าน
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า
เลยลูกชายก็ทำงาน ไปไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ไฟหาย